โอเคครับกกลาบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel น,น้ำเทพซิงนะครับคลิปนี้ก็อัปเดตวิบะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยนะครับว่าเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนี่นะครับ เสริมท้ายขึ้นมานะครับเพื่อรับเบาะนะครับช่วงนี้จะรับกับเบาะแล้วก็ถังอยู่ถังก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่หูยถังยังไม่ได้ทํานะครับนี่ครับงานที่ทำนะครับเชื่อมไม่สวยอะไรนะครับพอพอไปได้ครับเพิ่งอัดเชื่อมครับน่ครับเลือเหลือแต่ดามตรงนี้นะครับดามตัวกลางตรงนี้ดามตรงข้าง แล้วก็กระเดืองนะครับที่ทำมม้วก่อนวันนี้เราก็ได้เห็นชัดๆนะครับนี่เป็นดน่ีเงดเดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันนะครับนี่นะครับเป็นกระเดืองโชะนะครับอ่านสร้างนะครับอ่านสร้างสร้างเองขึ้นเองนี่ไปหลายวันแล้วก็สนิมก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ ไม่มีเวลาได้ทำด้วยเดี๋ยวผมตั้ง công, าากล้องนะครับเดี๋ยวจะมาระกอบให้ดูขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามุมกล้องมันเพี้ยนเพียนอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมกล้องก่อนนะครับผมเหมือนมันจะเป็นมนมนอยู่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปก่อนนะครับผมโอเคนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับทรงก็นี่ครับ ผมว่าแต่ว่าดูในกล้องมันจะแปลกๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าพอเลยครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะขึ้นภปพนิ่งไงดูด้วยนะครับว่ามันอยู่ประมาณไหนอันนี้ดูในกล้องมันท้ายมันจะกดลดลงนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับตอนนี้จะพอดีหน่อยนะครับผุมนยะ จริงๆตั้งใจว่าจะให้มันให้มันเหลือช่องว่างน้อยที่สุดนะครับอันนี้ผมก็ขึ้นปิดนะครับอันนี้ผมไปก๊อปปี้มานะครับผมไปดูของรุ่นอื่นนะครับจริงๆถ้าได้ขึ้นกับเครื่องมันจะสวยกว่านี้นะครับคือขึ้นไปตามเครื่องนะครับขึ้นเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแปลว่าเป็นคันแรกนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีกันต่อไปแน่นอนครับแต่กันต่อไปน่าจะเป็นเครื่องพั่วเคแล้วก็จุดเปลือกก็น่าจะเป็นของ k t m นะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมฝากคนไลค์กดแชร์กด s u b s c r บ b e ใ,ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวนี่นะครับต่อไปก็เดี๋ยวผมจะใส่หม้อน้ำน,น,นะครับจะใส่หม้อน้ำซีบีด้านในนะครับเอาปวนว่าเดี๋ยวผมจัดทรงหม้อน้ำคร่าๆให้ดูก่อนนะครับว่าอยู่ประมาณไหนอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะท้หมูนะครับ เดี๋ยวขออยาตัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาหม้อน้ามาเตรียมใส่ก่อนนะครับผมโอเคครับผมนี่ครับเกออยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับมุมข้างอะไรเดี๋ยวดูมุมข้างนะครับนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับวก็นี่นะครับมันจะโผล่มาตรงนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแต่ส่วนตัวนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะครับก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับนี่ครับตรงนี้ผมก็เหลือเหลือไว้ดามนะครับไว้ดามโกงนะครับแล้วก็ด้านล่างอย่างเอี้นครับเพราะว่าผมก็เช็คหม้อน้ามือสองก็อยู่ประมาณสองพันต้นๆนะครับก็ช่วงนี้งบน้อยนะครับก็ตามตามงบไปก่อนนะครับ ริงก <Universe> <m akes legislation> ok <drink> ็ย้ายเสร็จเร็วๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวท่อท่อก็ผมจะจัดตรงใหม่นะครับเอาไว้เอาไม้ปลายมาอยู่แถวตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะจัดตรงใหม่แล้วก็ตัดต่อใหม่ให้หมดนะครับผมติดตรงไหนก็ตัดตรงนั้นครับโอเคครับแล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากก,กกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me